สวัสดีครับ อยู่กับช่องข้าวปั้น Channel เหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาแสดง SCP 173 อีกแล้ว ครั้งนี้จะเป็น EP 2 แต่ว่า เมื่อตอน EP 1 ผมเสื้ออันนั้นเสื้อที่ผมใส่กับเสื้อนี้มันไม่เหมือนกันขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่เหมือนกัน และอย่าง SCP 173 หัวของมันจะเป็นสีขาวครับ แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว ก็ขอโทษด้วยครับ โอเค แค่นี้แหละครับ ไปแสดงกันเลย หายไปไหนอ่ะ เฮ้ย SCP 173 หายไปไหน ฮะ เดี๋ยวขอ เข้าไปในบ้านก่อน มันอาจจะอยู่ในบ้านก็ได้ ไปไหนนะ เอ้า โอ้อยู่นี่เอง คิดว่าไปไหน ตอนนี้เรามาอยู่ที่หลังบ้านแล้วนะครับ โอ้ อยู่ไหนเอามันอยู่มา หนีดิรออะไรครับ ตอนนี้เราหนีมาแล้วเอ้ย มาตอนไหนอะ หนี ตอนนี้เราหนีมาแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยวแอบในนี้ดีกว่า เดี๋ยวแอบตรงนี้ดีกว่า เอาไป